การจะมีสุขภาพดีเนี่ยนะคะมันต้องเริ่มตั้งแต่วัยเด็กและมิติการดูแลสุขภาพเนี่ยนะคะมันไม่ใช่แค่เรื่องการรักษาพยาบาลมันคือเรื่องของการป้องกันเราอยากให้เด็กทุกคนโตไปมีสุขภาพที่ดี
ไข้เลือดออกจริงๆจัดเป็นโรคประจำถิ่นของประเทศไทย คือหมายถึงว่าเขาก็จะมีการระบาดอยู่เป็นช่วงๆอะค่ะ การรักษาไข้เลือดออกก็เป็นการรักษาที่รักษาตามอาการรักษาประคับประคอง ไม่ได้มียารักษาโดยตรงนะคะ ก็ยังมีโอกาสที่จะเกิดภาวะแทรกซ้อนรุนแรง มีความอันตรายถึงกับเสียชีวิตได้ค่ะ เพราะว่าเราพิจิตไม่ได้หรือทำนายไม่ได้เลยว่าคนไหนที่จะมีความรุนแรงของโรคค่ะ วิธีการป้องกันของไข้เลือดออกหลักๆ มันก็จะมี 3 วิธีเนาะ วิธีแรกกำจัดแหล่งเพาะพันธุ์ลูกน้ำยุงลาย วิธีที่ 2 ป้องกันยุงกัด แล้วก็วิธีที่ 3 คือการฉีดวัคซีนป้องกันโรคไข้เลือดออก ไข้เลือดออกจะมีทั้งหมด 4 สายพันธุ์ ซึ่งในวัคซีนเนี่ยก็สามารถที่จะป้องกันได้ 4 สายพันธุ์ค่ะ การฉีดวัคซีนเนี่ยก็สามารถมีประสิทธิภาพดีค่ะ เราก็ควรจะฉีดวัคซีนให้กับเด็กๆที่มีอายุ 4 ปีขึ้นไปค่ะ ที่เป็นช่วงวัยที่สามารถฉีดวัคซีนได้ ก็อย่างที่เรียนนะคะ คือป้องกันโรคได้ 80% ป้องกันโรครุนแรงได้ 85% แล้วก็ป้องกันการนอนโรงพยาบาลได้ประมาณ 90% ค่ะ อันแรกเลยคือไข้สูงลอยค่ะ ไข้สูงลอยเขาจะลอยอยู่ประมาณ 3-7 วัน ไข้สูงลอยหมายถึงว่ามีไข้ พอเรากินยาลดไข้เนี่ย ไข้ก็ลง แต่ว่าก็จะยังไม่ได้ลงไปสู่ภาวะปกติอะค่ะ ก็ยังถือว่ามีไข้อยู่ แล้วพอหมดฤทธิ์ยาไข้ก็ลอยขึ้นไปอีก แล้วพอกินยามันก็ลง แต่ก็ยังไม่อยู่ในเกณฑ์ปกติ นอกจากนั้นก็อาจจะมีอาการปวดศีรษะ ปวดกระบอกตา ปวดเมื่อยกล้ามเนื้อ ปวดกระดูกค่ะ บางคนปวดท้อง เบื่ออาหาร คลื่นไส้อาเจียนค่ะ ก็เป็นอาการเบื้องต้นที่ต้องเฝ้าระวังละค่ะ ถ้าเราดูอาการด้วยตัวเองไปสักภายใน 2-3 วันแล้วยังไม่ดีขึ้น ไข้ยังไม่ลง ยังทานอาหารไม่ได้ หรือมีอาการแบบไม่เล่น ไม่สุขสบาย ดูซึมๆ อันนี้ค่ะ แนะนำพบแพทย์เลยจะดีกว่า การดูแลไข้เลือดออกเบื้องต้นนะคะ ถ้าเกิดอยู่ที่บ้านให้กินยาลดไข้ ยาลดไข้กินได้แค่พาราเซตามอล ห้ามกินยาลดไข้สูง กลุ่มไอบูโปรเฟนหรือยาลดไข้สูงอื่นๆ เพราะว่ามีโอกาสที่จะทำให้เกิดภาวะแทรกซ้อน เกิดเลือดออกที่ผิดปกติได้นะคะ บางครั้งเราคาดเดาไม่ได้เลยว่าคนไหนจะเป็นโรคไข้เลือดออกรุนแรงหรือมีภาวะแทรกซ้อนเกิดขึ้น ซึ่งถ้ามีภาวะแทรกซ้อนอาจจะมีความดันตก มีเลือดออกมาก หรือนำไปสู่การเสียชีวิตซึ่งอันตรายอะค่ะ หลักๆเลยก็คือป้องกันยุงนะคะ แล้วก็มารับวัคซีนนะคะ การรับวัคซีนเราก็สามารถที่จะป้องกันการติดเชื้อได้ ไม่ใช่แค่โรคไข้เลือดออก คือโรคทุกโรคที่มีวัคซีนในการป้องกัน ก็อยากจะเน้นว่าให้มารับวัคซีน เพราะการป้องกันดีกว่าการรักษาค่ะ